ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงไม่มีใครผ่านมาทางนี้นะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยแพรพยายามปรับให้เป็นคอร์ดที่ง่ายลงแล้ว ดังนั้นจะหนีบคาโป้สูงนิดนึงนะคะทุกคน แต่ใดๆคือปรับให้เป็นคอร์ดง่ายแล้วก็ยังพอมีคอร์ดทาบโผล่มาปะปลายนิดหน่อยนะคะ ก็ โอเคค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะแพรจะสอนเป็น pattern ของการเกาผสมการดึงตบนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเพลงนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เล่นคีย์ปกตินะคะ ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret 4 ส่วนแพรนะคะจะหนีบ capo ไปไว้ที่ fret 6 นะคะ ซึ่งที่หนีบ capo สูงขนาดนี้เนี่ยก็เพื่อให้เล่นได้แบบง่ายๆนะคะ แบบคอร์ดทาบน้อยลงนะคะ โอเค เพลงนี้นะคะหลักเนี่ยแพรจะมาสอนออกเป็น2 pattern ด้วยกัน ซึ่งเป็น pattern ของการเกาผสมการดึงตบทั้ง 2 อันเลยค่ะ ซึ่งขอหมายเหตุว่าทั้ง2 pattern นี้นะคะ สามารถเลือก pattern ใด pattern หนึ่งนำไปเล่นในทั้งเพลงเลยค่ะ แต่แพรจะ recommend เป็น pattern 2นะคะ เพราะว่ามันจะน่ารักกว่านั่นเอง โอเค มาเริ่มที่ pattern แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยว่าประมาณไหนนะคะ ฉันนั่งมองแต่นาฬิกา และไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไรใจมันลอยหายไป ใจมันลอยหายไป หายไกลไปกับสายลม ฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern แรก ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ จะไปช้าๆ มันคือ เบส3 2 1 ตบ จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบ ซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะขึ้นวิธีการดึงสายให้ทางด้านบนเลยนะคะ ว่าสายเบสคือสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ให้ทางด้านบนค่ะ ถัดไปจะเป็นสาย 3 สาย 2 แล้วก็สาย 1 ตามที่ชี้ให้ทางด้านบนเลย แล้วก็วิธีการตบนะคะแพรจะตบอย่างนี้ ตบลงไปบน สายกีต้าร์เลยค่ะ ให้แบบเป็นการหยุดเสียงนั่นเองเนาะ โอเค pattern แรกจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะ สักท่อนหนึ่งละกันนะคะ โดยใช้ pattern แรกแบบไม่มีเนื้อเพลงนะคะ ให้เพื่อนเนี่ยซ้อมให้คล่องขึ้นก่อนละกันค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพยายามไปให้ช้าๆค่ะ 1 2 3จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern แรกนั่นเองค่ะ ไปที่ pattern ที่2กันเลยค่ะ pattern ที่2เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับ pattern แรก แต่มันจะมีความดึงเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวได้ให้ดูเลยดีกว่าว่าประมาณไหนเนาะ ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่รอ รู้ตัวอีกทีมันก็เห็ ไม่เคยจะมีใครกลับมาทั้งนั้นตั้งแต่วันที่เธอเลิกรา คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern 2ซึ่งวิธีการเล่น pattern ใน1รอบนะคะมันก็คือ มันแค่นี้เลยมันก็คือ เบส3 2 1ตบดึง มันก็คือคล้ายๆกับ pattern แรกเลยแค่เพิ่มการดึงเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวจะขึ้นวิธีการดึงสายทางด้านบนเลยนะคะว่าเบสคือสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ทางด้านบนค่ะ ถัดไปจะเป็นสาย3สาย2สาย1แล้วก็ดึงวงเล็บ4ที่แพรหมายถึงนะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด4สายเลยสายแรกจะเป็นสายเบสนะคะแล้วก็อีก3สายจะเป็น3สายล่างหรือว่า3สายไล่สีนะคะที่ชี้ให้ทางด้านบนนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นสักท่อนนะคะจะเป็นท่อนคอรัสนะคะโดยใช้ pattern นี้ค่ะไม่มีเนื้อเพลงเนาะ จะไปให้ช้าๆค่ะ 1 2 3จะประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern 2โอเคคร่าวๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น pattern ที่แพรจะนำมาใช้เล่นกับเพลงนี้นั่นเองเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนเล่นนะคะตั้งแต่ท่อนแรกไปจบท่อนคอรัสนะคะโดยใช้2 pattern นี้เล่นนั่นเองซึ่ง pattern แรกแพรจะเล่นในท่อนแรกนะคะท่อนฉันนั่งมองแต่นาฬิกานะคะ ส่วน pattern 2เนี่ยแพรจะเริ่มเล่นตั้งแต่ท่อนคอรัสนั่นเองค่ะ โอเคก็เหมือนเดิมมันอาจจะมี pattern อื่นเสริมขึ้นมานะคะถ้าใครเนี่ยอยากเล่นตามแพร 100% ดูวิธีการเล่นที่ทางด้านนี้นะคะคอร์ดจะขึ้นให้ทางด้านบนค่ะส่วนถ้าใครตามแพรไม่ทันนะคะอย่าลืมกด speed ได้เลยไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 นะคะคอร์ดเนี่ยแพรใส่ไว้แล้วนะคะทาง Instagram กับทางเว็บไซต์นะคะสามารถไปเปิดดูได้เลยค่ะงั้นไปเริ่มกันเลย 1 2 3ฉันนั่งมองแต่นาฬิกาและไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาเท่าไรใจมันลอยหายไปใจมันลอยหายไปหายไปไปกับสายลม ฉันพยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างและฉันก็เหมือนพยายามจะลืมให้ลงใจที่เคยมั่นคงแต่วันนี้สับสนเหลือเกิน ฟังแล้วก็ยังหวั่นไหว แล้วฉันจะเก็บให้ใคร ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้ นี่ฉันรออะไรอยู่รอ รู้ตัวอีกทีมันก็เห็นแต่ ไม่เคยจะมีใครกลับมาทางนั้นตั้งแต่วันที่เธอเลิกรา อยากให้รับรู้คำที่แสนธรรมดา ว่าคิดถึงเธอ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงไม่มีใครผ่านมาทางนี้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย